อ่านคัมภีร์นั้นอ่านคัมภีร์นี้เอาความรู้มาจากความจำมาเป็นมรรคเป็นผลมันจะเป็นมรรคเป็นผลได้ยังไงความจำ เดี๋ยวนี้พุทธศาสนาเรามันมีแต่กระดาษนะคนผู้ที่ปฏิบัติตามพุทธศาสนาจริงๆมีน้อยมากทีเดียว แทบจะว่าไม่มี ธรรมพุทธเจ้านี้ไม่ผิดมีผิดมีพลาดแต่ขอให้ปฏิบัติตามเถอะไม่ผิดมันผิดสำหรับ ผู้ศึกษานับถือท่านมาปฏิบัติ ลุ่มๆดอนๆไม่จริงไม่จัง แล้วก็หาเรื่องใส่ศาสนาว่าไม่มีมรรคมีผลเราอยากเข้าใจว่าร้อนที่ไหนเย็นที่ไหนสบายที่ไหนนะทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่หัวใจสุขที่หัวใจบรมสุขสุดยอดอยู่ที่หัวใจ ผู้นี้ชี้มรรคชี้ผลให้เลย ถ้าใครเป็นผู้ตั้งใจภาวนาด้วยความมีสติติดแนบอยู่กับตัวผู้นี้ชี้มรรคชี้ผลให้เลยจะได้ไม่สงสัย เรื่องสติเป็นสำคัญมากกับนักภาวนา ความภาคความเพียรกิริยาการที่เดินจงกรมกลับไปกลับมาหรือนั่งสมาธิภาวนามันขึ้นอยู่กับสตินะ การเดินกลับไปกลับมาใครเดินก็ได้เดินจงกรมกิริยานี้ก็ได้ถ้าสติติดแนบนี้เรียกว่าความเพียร นั่งภาวนาถ้ามีสติติดแนบอยู่นั้นเรียกว่าความเพียร ถ้าปราศจากสติแล้วเดินก็ เท่านั้นเนี่ยไม่เห็นมีความหมายอะไรถ้าขาดสติเมื่อไรความเพียรขาดแล้วนั่นขาดแล้วดูว่ามันชัดอย่างนี้ที่ผู้ปฏิบัติธรรม ให้ไม่เห็นระยะ ความขาดวรรคขาดตอนของสติที่เป็นเครื่องแก้กิเลสหรือสืบต่อเนื่องกันไปยังไง ให้มันเห็นอย่างนั้นที่ผู้ปฏิบัติ เรื่องความภาคเพียรนี่ สำคัญมากที่สตินั่นแหละ ใครอยู่ที่ไหนก็ตามสติให้ติดกับตัวเองชื่อว่า เป็นผู้มีความเพียร สติความระลึกได้ระลึกรู้รอบตัวเองระลึกรู้รอบหัวใจ สัมปชัญญะเรียกว่ารู้รอบตัวกิริยาเคลื่อนไหวไปมาที่ไหน ความรู้สึกตัวว่าทำสิ่งนั้นทำนี่มีประจำตนนี่เรียกสัมปชัญญะขยายออกมาจากสติที่เจาะจงในจุดสำคัญเช่นจิตใจของเราเป็นที่เจาะจงของสติที่จะจ่ออยู่ตรงนั้นนั่นเป็นอย่างนั้นนะ การประกอบความภาคเพียร ใครก็ตามไม่ว่าสมัยใดเท่านั้นธรรมะพุทธเจ้าไม่เคยล้าสมัยตรัสไว้ชอบตลอดมาตลอดไป ขอให้ทำดีตามที่ท่านสอนนั่นเถอะ เรื่องมรรคผลนิพพานไม่เอียง ไม่มีลำเอียงโกงเป่งเลย จะเป็นผู้ส่งได้ไม่ว่าหญิงว่าชายนักบวชและฆราวาสกิเลสมีในหัวใจด้วยกันทุกคนแก้กิเลสแล้วสว่างขึ้นได้ด้วยกัน ผู้ปฏิบัติท่านต้องเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ปฏิบัติเฉยๆว่าไปอยู่ธุดงค์กรรมฐานภาวนา เรื่องสติไม่มีอยู่กับใจไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเอากันจุดนี้เลยเป็นจุดสำคัญจุดฆ่ากิเลสจุดนี้แหละเผลอสติก็กิเลสฆ่า หัวใจทำลายหัวใจก็จุดนี้เองถ้ามีสติอยู่แล้วกิเลสจะเกิดไม่ได้นะ ขอให้มีสติ เช่นอย่างความโมโหโทโสมันโมโหโทโสมากน้อยเพียงไรสติจับไว้กับความโมโหมันจะไม่รุนแรง มันจะไม่แสดงอาการผาดโผนโจทยานถึงกับทำความเสียหายแก่ ผู้เกี่ยวข้องนั่น ถ้ามีสติบังคับไว้โกรธเท่าไรมันก็ลดลงได้เลย ไม่ว่าความรักความชังให้มีสติกำกับอยู่แล้วมันจะไม่ผาดโผนเกินไป ถ้าปล่อยสติเมื่อไรมันจะผางไปเลยแล้วเนี่ย อะไรอะไรแหลกไปได้ทั้งนั้นน่ะขาดสติสักอย่างเดียว สติจึงเป็นสิ่งสำคัญมากท่านจึงแสดงไว้ทั่วๆไปตลอดเวลาเลยว่าสติสบัตถปัตถิยา สติจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวงฟังที่ทั้งปวงไม่มีงดเว้น ยืนเดินนั่งนอน ก็มีแต่ความหลับมันสุดวิสัยนะท่านที่บอกว่าเว้นไว้จะหลับ ถ้าปริยัติเรียนมามากน้อยมัน ก็เป็น อ่านไปตามตำรับตำราแต่ไม่เคยกิเลสไม่เคยบกบางไม่เคยถลอกปอกเปิก จากความจำได้ที่เรียนมาจากคัมภีร์นั้นๆเลยนะแต่พอเอาภาคปริยัติที่ท่านชี้แนวทางเข้ามาหากิเลสที่อยู่กับใจนี้นำมาปฏิบัติ พอนำมาปฏิบัตินี้กิเลสมันจะเริ่มถลอกปอกเปิกแล้วนะ ภาคปฏิบัติเป็นภาคที่เอาจริงเอาจัง เริ่มรู้เริ่มเห็นก็ไปเป็นลำดับลำดา นี่แหละเป็นภาคพิสูจน์โดยแท้ ภาคปฏิบัติจิตตภาวนา จิตตภาวนาขอให้มีในใจของผู้ปฏิบัติที่อย่างน้อยมีความสงบเย็นใจ สบายใจนะ ถ้าไม่ได้ดูหัวใจตัวหมุนติ้วติ้วในร่างของบุคคลแต่ละคนละคนนี้แล้วจะไปหาความสุขไปที่ไหนก็ไปเถอะเจอตั้งแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเพราะเป็นเรื่องของกิเลสหว่านล้อมไว้หมดแล้วเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจิตตภาวนานี่นะ เป็นเรื่องที่จะเปิดความอัศจรรย์ขึ้นมาให้เห็นในหัวใจของตนซึ่งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็น แต่เวลาเห็นแล้วก็เห็นด้วยการภาวนานะ เจอขึ้นตรงนั้นไม่คาดไม่ฝันว่าจะเจอเหตุผลเข้าถึงกันแล้ว มันต้องถึงเป็นผลอัน <coughs> พอใจขึ้นมาเหตุเป็นเครื่องดำเนินผลเป็นเครื่องยอมรับกัน นี่นะขอให้ปฏิบัติตามนี้นะ ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้มันก็อย่างว่าเดี๋ยวนี้พุทธศาสนาเรามันมีแต่กระดาษนะ คนพูดที่ปฏิบัติตามพุทธศาสนาจริงๆมีน้อยมากทีเดียว แทบจะว่าไม่มีเป็นอะไร แต่ว่าพระก็ไม่ว่าพระท่านพระเรามันก็แบบเดียวกัน หาผู้ที่สนใจดูหัวใจเจ้าของไม่อยู่มันดูตั้งแต่ข้างนอกตามเรื่องของกิเลสพาให้ดูไปเสีย หูก็ไปอย่างนั้นวิ่งไปตามกิเลสทั้งหมดมันไม่ได้วิ่ง ไปตามธรรมถ้าวิ่งไปตามธรรมแล้วเป็นธรรมขึ้นมาทันที วิ่งตามกิเลสก็เป็นกิเลสไปวันยั่งค่ำจมไปได้ไม่สงสัย ถ้าใครวิ่งตามกิเลสจะหาความเจริญไม่ได้เลยถ้าผู้ใดวิ่งตามธรรมพระพุทธเจ้าสอนว่าไง วิ่งตามธรรม คัดค้านต้านทานกิเลสตลอดเวลานั่นแหละจะเจอธรรม ธรรมพระพุทธเจ้านี้ไม่ผิดมีผิดมีพลาดแต่ขอให้ปฏิบัติตามเถอะไม่ผิด ถูกต้องหมดแล้วมันผิดสำหรับ ผู้ศึกษานับถือท่านมาปฏิบัติ ลุ่มๆดอนๆไม่จริงไม่จัง แล้วก็หาเรื่องใส่ศาสนาว่าไม่มีมรรคมีผลกิเลสเข้าไปแทรกกินโต๊ะกันอยู่ในหัวใจนั้นวันยังค่ำมันไม่ได้ดูตัวเองนั่นแหละผลเสียอยู่ที่ตรงนั้นที่กิเลสไปกินโต๊ะเราธรรมะทำไม่ได้ ไม่ได้ทำงานนะที่มีแต่กิเลสไปทำงานหมดแต่ทำออกจากหัวใจมีแต่กิเลสเป็นฟืนไฟเผาไหม้ใจอยู่โลกไหนมันก็ร้อนมันร้อนอยู่ที่หัวใจนะเราอย่าเข้าใจว่าร้อนที่ไหนเย็นที่ไหนสบายที่ไหนนะทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่หัวใจสุขที่หัวใจบรมสุขสุดยอดอยู่ที่หัวใจ ท่านจึงสอนยังขึ้นเครื่องยนต์กลไกขึ้นไปขึ้นบนฟ้าก็ตามกิเลสอยู่บนฟ้าในหัวใจของคนด้วยกัน ความทุกข์อยู่บนเครื่องบินมันก็เต็มอยู่ในนั้นอยู่ว่าไงเพราะกิเลสตัวเป็นฟืนไฟมันอยู่ในหัวใจของคนที่นั่งอยู่ในเครื่องบินมีมากมีน้อยมันก็เหมือนเราอยู่พื้นที่ธรรมดานี่แหละผู้อยู่ข้างบนก็เผาอยู่ข้างบนผู้อยู่ข้างล่างก็เผาอยู่ข้างล่างกิเลสอยู่ที่ไหนเผาที่นั่น ถ้าทำมีอยู่ที่ไหนเย็นที่นั่นเย็นที่นั่นอยู่ไหนสบายหมดนั่นมันต่างกันนะ พากันจำมนธรรมของนี้ใครมาเทศให้ท่านทั้งหลายฟังมีไหมล่ะนี่เปิดออกมาจากหัวใจที่คุยเขี่ยขุดค้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนหายสงสัยแล้วจึงนำมาสอนด้วยความไม่สงสัยด้วยความแน่ใจทุกอย่าง พากันนำไปปฏิบัตินะ ศาสนาพุทธเรานี้เลิศเลอสุดยอดแล้วนะไม่มีใครคุยเขี่ยขุดค้นขึ้นมาใครก็มาตั้งแต่เป็นหนอนแท้กระดาษ อ่านคัมภีร์นั้นอ่านคัมภีร์นี้เอาความรู้มาจากความจำมาเป็นมรรคเป็นผลมันจะเป็นมรรคเป็นผลได้ยังไงความจำความจริงต่างหากเป็นมรรคเป็นผลนำความจำมาปฏิบัติเป็นความจริงขึ้นมาจากใจนี่เป็นมรรคเป็นผลขึ้นที่นี่เพียงความจำไม่เฉยเป็นความจำวันยังค่ำ จะเรียนจบพระไตรปิฎกก็จบเป็นความจำไม่เป็นมรรคเป็นผลกิเลสไม่ถลอกปอกเปิกท่านนำความจำออกมาจากที่เราเรียนนั้นออกมาปฏิบัติต่อกิเลสมากน้อยกิเลสจะเริ่มถลอกปอกเปิกไหวตัวไปเรื่อยๆนะ เน้นหนักเข้าไปจะอะไรกิเลสพังทลายลงไปเพราะภาคปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปริยัติคือได้แก่การศึกษาเราเรียนตามแบบแผนแผนผังแล้วนำแบบแผนผังที่เรียนมานั้นมาปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขตนเองตามที่เรียนมานั้น แล้วผิดถูกชั่วดีมันจะรู้จากภาคปฏิบัติของเรา ผลก็ปรากฏขึ้นมาเรียกว่าปฏิเวทรู้ผลงานของตนเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงเรียกปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่น รู้สุดยอดจิตได้หลุดพ้นแล้วสุดยอดไม่มีเรื่องอะไรในโลกอันนี้หมด โลกมันจะวุ่นขนาดไหนก็ตามจิตดวงนั้นจะไม่มีเพราะเป็นวิมุตติพ้นไปจากแดนสมมุติคือแดนแห่งความวุ่นวายนี้โดยสิ้นเชิงแล้วจะเอาอะไรมาเป็นทุกข์พระอรหันต์พระพุทธเจ้าถ้าไม่เป็นทุกข์นะก็มีแต่ธาตุขันธ์เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาอย่างเราท่านเพราะนี่เป็นสมมุติด้วยกัน มันก็เจ็บปวดแสบร้อนที่นั่นที่นี่เหมือนกันก็หาอยู่หายามาบำบัดรักษาเหมือนโรคทั่วไปนั่นแหละ ส่วนภายในของท่านไม่มีอะไรเข้าไปแทรกได้เลยนั่นแหละนิพพานเที่ยงอยู่ตรงนั้นนะ ตรงที่จิตหลุดพ้นแล้วนั่นแหละธรรมธาตุอยู่ตรงนั้นไม่มีอะไรเข้าไปแทรก พ้นแล้วจากสมมุติโดยประการทั้งปวงนั่นแหละท่านว่าธรรมธาตุพอ ร่างนี้หมดสภาพเลยทิ้งปัวแล้วนั่นแหละ ธรรมธาตุเต็มตัวแล้วนั่น อันนี้ก็มาใส่ อยู่ในธาตุขันธ์ซึ่งเป็นสมมุตินี่ก็ธรรมชาติอันนั้นก็อยู่อย่างนั้น อันนี้ก็เจ็บนั้นปวดนี่ก็อยู่ตามสมมุติอันนี้แต่มันไม่เข้าถึงกันมันเป็นคนละฝั่งแล้วเป็นฐานะที่จะเป็นอย่างอื่นอย่างใดอีกไม่ได้แล้ว